เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณบ้านบลูกาฮีเลม.6 ต.บาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 22:40 น.โดยมีผู้ตายเป็นเจ้าหน้าที่ทหารพราน2นายและบาดเจ็บมีทั้งหมด 9 นายซึ่งเป็นผลจากการโจมตีโดยคนร้ายที่อาจารย์ชาวบ้านไม่ทราบจำนวนซึ่งซุ่มอยู่ใกล้ป่าริมทางของเจ้าหน้าที่ทหารพรานและใช้อาวุธปืนสงครามยิงเข้าไปในรถกระบะที่พวกเขากำลังนำกำลังพลเดินทางกลับไปยังฐานปฏิบัติการหลังจากเยี่ยมชาวบ้านที่กำลังทำซุ้มประตูปูตูกรือแบเพื่อเตรียมฉลองฮารีรายอ ผู้บาดเจ็บจำนวน 9 นายได้รับการนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลรือเสาะ และโรงพยาบาลนราธิวาสนเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 โดยมีรายละเอียดการบาดเจ็บของแต่ละท่านดังนี้ 1. ร้อยเอกชยุทธสุขบูผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4613 ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและได้รับการรักษาที่หน่วย 2. สิบเอกสุรเดชสังคงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลรือเสาะ 3. จ่าสิบเอกศักดิ์พีเพชรเรือนทองได้รับบาดเจ็บบริเวณขาซ้าย และได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสน 4. อาสาสมัครทหารพรานอนันต์บือระเฮงได้รับบาดเจ็บบริเวณขาและแขนและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสน 5. อาสาสมัครทหารพรานเปาซีเจเต็ดได้รับบาดเจ็บบริเวณซี่โครงด้านซ้าย และได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสน 6. อาสาสมัครทหารพรานมะกอเสอุมาได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นขาซ้ายและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสน 7. อาสาสมัครทหารพรานสามแอดือมาสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลรือเสาะ 8. อาสาสมัครทหารพรานอาจในสุหลงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลรือเสาะ 9. อาสาสมัครทหารพรานสมาลีอเดียวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลรือเสาะ สำหรับการโจมตีนี้เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลรายอซึ่งคนร้ายมัก มีประวัติการกระทำป่วนสถานการณ์ในช่วงเวลานี้เพื่อสร้างความวุ่นวายและเสียหาย ให้กับสังคมจากข้อมูลที่มีหน่วยงานรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้เร่งดำเนินการในการดูแลสิทธิตลอดจนสวัสดิการด้านต่างๆให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการและสั่งการคุมเข้มพื้นที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบรวบรวมวัตถุพยานและเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด การเป็นหนึ่งในชุดปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานที่ 4613 ที่มีวัตถุประสงค์ในการเยียวยาและให้กำลังใจแก่ชาวบ้านในช่วงเทศกาลรายอการโจมตีนี้เป็นการละเมิดความสงบสังคมและการก่อความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันในการตรวจสอบรวบรวมข้อมูลและสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนและพนักงานทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนพื้นที่นั้นๆโดยหวังว่าผู้กระทำความผิดจะถูกจับตัวและพามาตัดสินตามกฎหมายอย่างทั่วถึงและสอบสวนจะได้รับการดำเนินการอย่างเคร่งครัดต่อไป